ตำรับยอดเลขา จากคัมภีร์จรรยาบ่าว วิธีฝึกผู้นำในยุครศหนึ่งสามหนึ่ง โดยพระเผด็จทัตตชีโว บทที่สามสิบสี่ จงถือภาษิตว่า ช้าเป็นการ นานเป็นคุณ ก่อนที่จะขึ้นมาเป็นหัวหน้าได้นั้น เราต้องใช้เวลาในการเรียนรู้ความเป็นลูกน้องให้ถ่องแท้เสียก่อน สั่งสมความรู้ สั่งสมประสบการณ์ สั่งสมความอดทน เป็นความรู้จากการทำงานหนัก โดยไม่ปริปากบ่น เมื่อเรามีความพร้อมทุกอย่าง ก็จะทำงานใหญ่ได้สำเร็จ อันเป็นรางวัลที่เกิดจากความเพียร ฝึกฝนมายาวนานโดยไม่ย่อท้อ ไม่ยอมล้มเลิกไปกลางคัน กับอันหนึ่งบ่าวที่จะเดินไปสู่ความเจริญที่รอบคอบดีนั้น ย่อมจะเป็นบ่าวที่ติดสอยห้อยตาม รับทุกข์ยากกรากรำมาแล้วโดยมาก ก็เพราะพี่แกรู้รสอดทนหนักเอาเบาสู้ ไม่ผันแปรแย่ตารัก รู้จักดีและชั่วเป็นลำดับมา เมื่อสมควรแก่เวลาก็ได้รับเกียรติยศสมประสงค์ ดำรงตำแหน่งได้เป็นอันดีก็ด้วยสมบัติความดี ความอุตสาหะของอเฒ่าที่อดทน คนชนิดนี้มักจะดียืดยาว เพราะเขารู้ทางหนีทีไล่ ความประพฤติแห่งไพร่ไพร่รอบคอบ ว่านักเลงอย่างนั้นๆ ประพฤติอย่างไร คนชั่วทุจริตประพฤติอย่างไร ย่อมรู้สึกได้ดี เมื่อมีกิจจำเป็นใช้ก็ได้ใช้หรือรู้หลบหลีกหนีภัยได้การงาน และผู้ที่ได้รับผลเร็วนักนั้น ย่อมจะมีเหตุอันตรายหลายอย่าง กล่าวคือ สมบัติความรู้ประเพณีและธรรมเนียมยังไม่พอ เมื่อไปถูกที่คับขันเฉพาะตัวเข้าก็จนแต้ม หรือไปเจอเข้าที่ต้องทาอย่างทรมานกาย ก็ทำไปไม่ตลอด ด้วยตนไม่เคยกระทำการหนักเช่นนั้น อีกประการหนึ่ง วางท่าทะลึ่งไม่รู้จักขีดขั้น ที่ควรของตนแค่ไร เข้าทางไหนก็ไม่ใคร่สนิทกับใครได้ ก็เมื่อเป็นเช่นนั้น ก็มักจะทำให้เสียคนไปได้ น่าเสียดาย ก็ด้วยที่ดีเร็วไป เกินส่วนที่ควรจะได้รับ ถ้าเช่นนี้จะเปรียบเทียบว่าสุกก่อนห่าม ก็งามอยู่ หรือจะเข้าในหมู่ว่า ช้าเป็นการนานเป็นคุณ เช่นนี้ก็อย่างหนึ่ง มีเรื่องที่เขาวิจัยกันว่า ผู้ที่จะเป็นอธิบดีกรมกองใดก็ตาม ผู้นั้นเมื่อเริ่มทำงานจะต้องเป็นผู้ติดตามรับใช้อธิบดีคนก่อนอย่างใกล้ชิดมาก่อน จึงได้รับการถ่ายทอดประสบการณ์มามาก แต่ผู้นั้นก็จะต้องทำงานหนักชนิดที่เรียกว่าเหนื่อยแทบขาดใจ เพราะในฐานะเป็นข้าราชการชั้นผู้น้อยเข้ามาใหม่ เมื่อต้องมีหน้าที่รับใช้ใกล้ชิดท่านอธิบดี ซึ่งมีข่ายงานครอบคลุมไปทั่วเมือง จึงทำให้ต้องตรากตรำมาก สุดท้ายผลจะออกมาสองประการคือ หนึ่ง ผู้นั้นทนไม่ไหวต้องออกไป สอง ผู้นั้นถูกโขลก ถูกเคี่ยว จนกระทั่งเก่งตั้งแต่อายุยังน้อย และได้ดีไปในที่สุด หลวงพ่อก็เช่นกันถ้าไม่ได้มาพบคุณยาย ถึงแม้ได้จบการศึกษามาสูงเพียงใด ก็ไม่สามารถสร้างวัดได้ดังที่เป็นอยู่ แต่เพราะได้ใกล้ชิดคุณยาย ซึ่งเป็นผู้มีประสบการณ์มาก ด้วยถูกพระเดชพระคุณหลวงปู่วัดปากน้ำฝึกมาอย่างหนัก ฉะนั้นเพียงระยะเวลา หนึ่งถึงสอง ปีที่หลวงพ่อมาอยู่กับคุณยาย ก็สามารถรับการถ่ายทอดประสบการณ์ทางด้านการงานต่างๆจากคุณยาย ซึ่งได้เรียนรู้มาตลอดชีวิตจากหลวงปู่วัดปากน้ำ และนำสิ่งที่ได้เรียนรู้จากคุณยาย มาสร้างวัดให้พวกเราได้อย่างที่เห็นนี่ นอกจากหลวงพ่อจะได้รับการฝึกอย่างหนักจากคุณยายแล้ว หลวงพ่อธรรมชโย ซึ่งท่านเข้าวัดมาก่อน ก็ได้รับการฝึกหนักจากคุณยายมาก่อนเช่นกัน จึงได้มาฝึกหลวงพ่อต่อจากคุณยาย เพราะบางอย่างคุณยายท่านเหนื่อย ท่านไม่พูดแล้ว ท่านให้หลวงพ่อธรรมชโยรับหน้าที่ต่อ ถ้าให้หลวงพ่อไปเรียนรู้เองโดยลำพัง คงไม่มีทางทำได้ จึงช่วยกันสร้างวัดมาได้เพราะเหตุนี้ คนเราถ้ารักที่จะก้าวหน้า ต้องเรียนรู้ประสบการณ์ โดยการใกล้ชิดผู้ใหญ่ เตรียมใจที่จะผ่านการฝึกหนักโดยยอมให้ท่านโขกสับ หลวงปู่วัดปากน้ำเคยกล่าวไว้ว่า คนที่จะเจริญก้าวหน้าได้นั้น จะต้องอดทน ให้ครูบาอาจารย์ก็ดี พี่เลี้ยงที่ฝึกเราก็ดี หรือผู้บังคับบัญชาของเราก็ดี ฝึกเรา โขกเราให้เต็มที่ โดยปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง ทำตัวให้เป็นเหมือนผ้าเช็ดเท้า สอง ทำใจให้เหมือนแผ่นดิน สาม ทำตาให้เหมือนตาไม้ไผ่ สี่ ทำหูเหมือนกับหูกระทะ ข้อที่หนึ่ง ทำตัวให้เหมือนผ้าเช็ดเท้า ผ้าเช็ดเท้าที่วางไว้หน้าบันได ใครเข้าบ้านก็ต้องใช้เท้าเช็ดแล้วเช็ดอีก เราก็เช่นกัน เจ้านายจะเรียกเราใช้งานบ่อยเพียงใด ก็ไม่ควรปริปากบ่น ยินดีรับใช้ท่านเหมือนผ้าเช็ดเท้า ยิ่งท่านใช้เรามาก แสดงว่าท่านเห็นว่าเรามีประโยชน์มาก ข้อที่สอง ทำใจให้เหมือนแผ่นดิน ไม่ว่าจะมีเรื่องอันใดมากระทบ ขอให้ทำใจให้หนักแน่นเหมือนแผ่นดิน แผ่นดินนั้นใครจะเอาของสะอาด ของหอมไปราด มันก็เฉย ใครจะถ่ายของปฏิกูลลงไป มันก็เฉย คนที่จะดีได้นั้นต้องไม่หวั่นไหวในคำสรรเสริญและนินทา ตั้งใจทำงาน พร้อมทั้งรักษาใจให้ผ่องใส และหนักแน่นเหมือนแผ่นดิน ข้อที่สาม ทำตาให้เหมือนตาไม้ไผ่ ไม้ไผ่นั้นเป็นลำยาว มีแขนงยื่นออกมาจากตา แขนงที่ปล่อยยาวไว้ไม่มีประโยชน์ ต้องตัดให้แขนงสั้นๆ เรียกว่าตาพระองค์ ไม้ไผ่ที่มีตาพระองค์นี้ เขาเรียกโดยย่อว่าพระองค์ ใช้รัดติดกับต้นมะพร้าว หรือต้นตาล ใช้เหยียบแทนบันได คนเรามีตาควรทำตาเหมือนตาไม้ไผ่ ใช้ตาให้เป็นประโยชน์ คือมองในสิ่งที่ควรมอง บางอย่างที่รู้เห็นแล้วก็เฉยไว้ อย่าไปรับเข้ามาให้กระเทือนใจ รักที่จะทำงานใหญ่ ต้องรู้จักทำโง่ ทำฉลาดให้เป็น มิฉะนั้นจะไปไม่ถึงไหน ข้อสี่ ทำหูเป็นเหมือนหูกระทะ หูกระทะมีไว้สำหรับหิ้ว ไม่ใช่มีไว้สำหรับไปตะแคงฟังเสียงนินทา ใครนินทาหูกระทะก็เฉย ใครจะชมหูกระทะก็เฉย ดังนั้นหูของเราควรเลือกฟังในสิ่งที่ควรฟัง ได้ยินได้ฟังอะไรมา ก็ให้เพียงแค่รู้ แต่อย่าไปรับมาให้กังวล หากใครทำได้เช่นที่หลวงปู่วัดปากน้ำสอนไว้ ดังที่กล่าวมา จึงจะอยู่ใกล้ชิดกับผู้ใหญ่ได้ ยอมอดทนรับใช้ท่านไปเถิด จะเป็นการเพิ่มพูนประสบการณ์ ถึงแม้บางครั้งจะต้องเป็นที่รองรับอารมณ์ของท่านก็ทนเอา เพราะท่านมีเรื่องขัดข้องใจ จึงต้องมาระบายกับคนใกล้ชิด พยายามนึกถึงพระคุณที่ท่านมีแก่เรา อย่าไปคิดโกรธแค้นท่าน เพราะต่อไปภายหน้า ตราบใดที่เรายังไม่หมดกิเลส เราอาจจะเป็นเช่นท่านได้ ความรู้หลายอย่างเป็นสิ่งที่ไม่สามารถเรียนรู้ได้จากตำรา นอกจากเรียนรู้จากประสบการณ์ ในการติดตามรับใช้ผู้ใหญ่ เมื่อเราพร้อมไปด้วยความสามารถและประสบการณ์ ต่อไปภายหน้าเราจะทำงานใหญ่ได้ ข้อที่สำคัญที่สุดในการรับใช้ใกล้ชิดผู้ใหญ่คือ ห้ามบ่น เมื่อเราถูกเรียกใช้บ่อยเข้า อย่าไปบ่นว่า ทำไมท่านใช้แต่เรา เพราะโชคดีแล้วที่ท่านเรียกใช้ เปรียบเสมือนเมื่อเราเข้าครัว มีดเล่มไหนคม เราจะชอบใช้แต่มีดเล่มนั้น ส่วนมีดเล่มไหนที่ไม่คม ก็จะปล่อยทิ้งไว้ ไม่ได้รับความสนใจ คนเราก็เช่นกัน ใครที่ถูกเจ้านายเรียกใช้ประจำ แสดงว่าท่านเห็นความคม คือความสามารถของเรา ยิ่งท่านเรียกใช้เรามาก เราก็ย่อมมีผลงานมากขึ้นตามลำดับ ยิ่งกว่านั้น ขณะที่เราทำงานรับใช้ท่าน ถ้าจิตใจของเราเป็นกุศลเท่าใด เราก็จะได้บุญมากขึ้นเท่านั้น เกิดมาชาตินี้จะมาสร้างบุญไม่ใช่หรือ พอเขาเอาบุญมาให้ก็บ่น แล้วจะได้บุญอย่างไร สรุปความจรรยาข้อนี้ได้ว่า ก่อนที่จะก้าวขึ้นมาเป็นนายได้นั้น เราต้องใช้เวลาในการเรียนรู้ความเป็นบ่าว ให้ถ่องแท้เสียก่อน สะสมความรู้และประสบการณ์จากผู้ใหญ่ไว้ให้มาก รู้จักอดทน ดังภาษิตที่ว่า ช้าเป็นการ นานเป็นคุณ เพื่อที่วันหนึ่งข้างหน้า เราจะได้ก้าวจากบ่าว มาเป็นนายที่ดีได้อย่างเต็มภาคภูมิ